สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องอบอุ่น Bird Farm ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ใบที่ผมเขียนประวัตินะครับ ที่ติดอยู่ริมรังนกนะครับ ที่เคยบอกใน อี พี ก่อนๆนะครับ นี้เรามาดูเลย รังแรกนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นหมายเลขเบอร์ เก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ เบอร์ เก้าสิบเก้า นะครับ ผมก็จะเขียนว่า แม่เขา สีอะไรพ่อสีอะไรนะครับ เดี๋ยวนะครับ กล้องไม่โฟกัส โอเคครับ ตัวหนังสืออาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ตัวหนังสือผมเอง แม่เป็น สีอะไรนะครับ ผมแล้วก็วงเล็บในวงเล็บนี้ก็คือว่าสายเลือดนี้มาจากที่ไหนนะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมาก็เป็นพ่อ แล้วก็วงเล็บ แล้วก็ระบุจำนวนคอกนะครับ นี่คือเขาได้ลูกมาแล้วหนึ่งคอกนะครับ เมื่อวันที่สิบ เดือนหกปีหกห้านะครับ อันนี้ก็คือวันในส่วนวันที่นี้ก็คือวันที่ที่เขาเริ่มฟักจากไข่นะครับ ผมก็จะประมาณเอานะครับ มันอาจจะไม่เป๊ะๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดเช็คไข่ทุกวันว่ามันฟักวันไหนนะครับ เพราะไอ้จำนวนนกเราก็มีเยอะ แล้วก็มีงานประจำด้วยนะครับ เราไม่มีเวลาเพียงพอ เนี่ยผมก็จะเขียนว่า ฟักวันไหนเกิดออกมาลูกสีอะไรนะครับ ได้จำนวนกี่ตัวนะครับผม อันนี้ในส่วนของรังแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรังหนึ่ง อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เบอร์หนึ่งศูนย์สามนะครับ อันนี้อาจจะจืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เขาโดนแดด มันอาจจะลบๆ เดี๋ยวผมจะมาเขียนซ้ำใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ลูกนะครับ คู่นี้ คู่นี้ยังไม่ได้ลูกเลย ตอนนี้แสงเริ่มน้อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ภาพในวิดีโอ ทุกรังเนี่ยก็จะเขียนหมายเลขไว้นะครับ หมายเลขกำกับทุกรังไข่นะครับ เพื่อง่ายต่อการทำประวัตินกนะครับ นี่ครับ หลังจากเราได้ประวัตินกมาแล้วพอลูกนกลงรังนะครับ เราก็จะมาเขียนใน มาใส่ไว้ในกรงรวม อันนี้กรงอนุบาลนะครับ แล้วก็จะมีป้ายไว้ระบุไว้ว่าสายเลือด สายเลือดใน ตัวนี้ก็จะเป็นสายเลือดนอกอย่างนี้นะครับ นอกก็คือนอกฟาร์ม อันนี้เขียนเอาตามเข้าใจนะครับผม นี่ข้างล่าง ข้างล่างของกรงอนุบาลผมก็จะมีตาข่ายดำรองไว้นะครับ เพราะว่าลูกนกเขายังไม่แข็งแรง ลูกนกจะได้ยืนง่ายหน่อยนะครับ ส่วนขยับมาด้านข้างนี้ก็คือนกที่สามารถแข็งแรงกินเองได้แล้ว ผมก็จะไม่ได้ปูตาข่ายดำนะครับ นี่เป็นสายเลือด สายเลือดนอกนะครับผม นอกนี่ไม่ใช่นอกประเทศนะครับ เป็นนอกฟาร์มนะครับผม เอาตามความเข้าใจเรานะครับ ผมก็จะแบ่ง แยกกรงไว้แบบนี้นะครับ จะอิงจาก ประวัติของพ่อและแม่นะครับ นี่คือนกลงรังของเรานะครับ ส่วนตัวไหนที่เป็นลักษณะแบบว่า พ่อมาจากสายพันธุ์หนึ่งแม่มาจากสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็จะทำก็จะยึดตามสายเลือดแม่เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับผม ครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็คือสายเลือดจะต่างกันนะครับ พ่อนี่เป็นฟ้าโกลเด้นสเปงเกิลสายเลือดใน ส่วนแม่เป็นฟ้าโกลเด้นรายละเอียด สายเลือดแปดริ้วนะครับผม อันนี้ให้ลูกมาแล้วหนึ่งคอกนะครับ เมื่อวันที่ สิบแปด เดือนหก ปีหกห้า ได้ฟ้าหลังน้ำตาลมาสอง สองตัวนะครับ ในส่วนของชื่อสายพันธุ์นี่ผมก็ยังไม่แม่นไม่เก่งนะครับ ผมก็ศึกษาอยู่เรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆมองว่ามีความรู้ก็แนะนำมาได้นะครับ ในส่วนของชื่อสายพันธุ์นก เพราะมีหลากหลายมาก นี่แม่เขาอยู่ข้างในครับ อืม อาจจะมืดๆครับตอนนี้ เขากำลังกกไข่อยู่ครับ เห็นไว้ก่อน โอเคครับเพื่อน อี พี นี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ครับสำหรับ ประวัตินกที่ผมเขียนติดไว้บนรังนะครับ รวมทั้ง number แต่ละรังนะครับ ผมเพื่อง่ายต่อการทำประวัติ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับสำหรับที่ใครกำลัง จะคัดแยกสายพันธุ์เพื่อการพัฒนาสายพันธุ์นกหงส์หยกต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอบอุ่น Bird Farm ด้วยนะครับ สวัสดีครับ